หก เคล็ดลับเอาใจผู้ชายอายุมากกว่า รักต่างวัยไม่ใช่ข้อจำกัดหรืออุปสรรคในการเลือกใครสักคนมาอยู่ข้างกายอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าคนรัก แต่ทั้งนี้ก็ต้องอยู่กับการวางตัว การดูแลคนรัก รวมไปถึงการเอาอกเอาใจ โดยเฉพาะสาวๆคนไหนที่มีแฟน หรือมีสามีอายุมากกว่า ที่เขาอาจจะมีความคิดและวิถีการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเรา ซึ่งเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตรักดำเนินต่อไปด้วยดีวันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงมีทริคมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ทำตัวน่ารักน่ารัก รู้จักออดอ้อนออซ้อ วิธีง่ายๆที่ผู้หญิงอย่างเราทำได้ขอเพียงแต่อย่าเขินอายเท่านั้นแหละค่ะ เริ่มจากการงัดเอาจริตจะก้านในตัวเองออกมา เสน่ห์หญิงมีเท่าไหร่เอาออกมาใช้ให้หมด ลองคิดดูค่ะว่าอะไรที่ทำให้สามีหลงรักในตัวคุณ เช่น รอยยิ้ม ความออดอ้อน เอาอกเอาใจ พูดจาเพราะๆ หรือการดูแลเอาใจใส่ รวมไปถึงทำตัวเองให้สดใสร่าเริง มีแต่พลังบวกและมองโลกในแง่ดี ถ้าเขาได้เจอแบบนี้ทุกวัน เขาก็จะรู้สึกดีที่ได้อยู่กับคุณค่ะ สอง เข้าใจกันและกัน ปัญหาหนึ่งของความรักต่างวัยก็คือการไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน จนคุณสาวๆหลายคนอาจแสดงอาการงี่เง่าเอาแต่ใจออกไปได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดนะคะทางที่ดีควรพูดจากันด้วยเหตุผล เข้าใจในสิ่งต่างๆที่เขาทำ ไม่ใช้อารมณ์โวยวายเอาแต่ใจ ยิ่งใครที่มีสามีอายุมากกว่า และมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากมาย ทำให้เขาอาจไม่มีเวลาว่างรับโทรศัพท์ หรือตอบไลน์ บางก็อาจจะต้องเข้าประชุม หรือเดินทางไปต่างจังหวัด ต่างประเทศอยู่บ่อยๆ ก็อยากให้คุณเข้าใจว่าเขากำลังทำเพื่ออนาคตของครอบครัวนะคะ สาม ดูแลเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆรู้ไหมว่าการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อคนรักนั้น ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้รับรู้สึกมีความสุข และชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆ ถ้าคุณอยากเอาใจสามีที่มีอายุมากกว่า ก็แค่หันมาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขา ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมเสื้อผ้า ดูแลหน้าผม หรือการดูแลเมื่อเขากลับมาจากที่ทำงานอย่างการหาขนมมาให้กิน หาน้ำมาให้ดื่ม นวดตัวเพื่อผ่อนคลาย หรือพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบระหว่างวัน สี่ เป็นผู้ฟังที่ดี ชื่นชม และให้เกียรติสามีเสมอ แม้ว่าผู้ชายจะเป็นเพศที่เข้มแข็งกว่าผู้หญิง แต่จริงๆแล้ว หนุ่มๆทุกคนก็ล้วนต้องการคนที่อยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ และคอยรับฟังเขาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ เรื่องสุข หรือในยามที่เขามีปัญหาถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถช่วยเขาแก้ปัญหาได้ แต่การเป็นผู้ฟังที่ดี ให้เขาได้ระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจ ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไว้วางใจ และอบอุ่นใจที่มีคุณอยู่ข้างๆ ห้า มันเติมความหวานให้กันและกัน ถึงแม้ว่าคู่ของคุณจะแต่งงานกันมานานกี่ปีก็ตาม อย่าปล่อยให้ดีกรีความหวานลดลงเชียวนะคะ มันเติมความหวานในชีวิตรักและความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ทั้งจากคำพูด จากการกระทำ ความห่วงใย ใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงการสัมผัสรักเล็กๆน้อยๆ ที่ควรมอบให้แก่กัน เช่น การกอด การจูบ หรือการหอมแก้ม หก เรื่องบนเตียงอย่าให้ขาด เรื่องกิจกรรมบนเตียงไม่จำเป็นต้องให้ฝ่ายชายเป็นผู้เริ่มเสมอไปนะคะ หากคุณอยากเอาอกเอาใจคุณสามีที่ไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ เขาก็ล้วนอยากให้ภรรยาของตัวเองเป็นผู้จู่โจมดูบ้าง โดยเริ่มจากการชวนอาบน้ำแล้วค่อยๆปลุกเร้าอารมณ์สู่ขั้นต่อไป หรืออาจลองหาชุดนอนไม่ได้นอน หรือชุดชั้นในเซ็กซี่เซ็กซี่มาใส่เย้ายวนคุณสามี พร้อมกับแสดงลีลารักเด็ดๆบนเตียงดูบ้าง เท่านี้หนุ่มๆก็หลงจะแย่แล้วล่ะค่ะ รู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวคุณเองและครอบครัวนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ